สวัสดีค่ะ พี่ศิริรัตน์นะเพื่อนๆ ดู เสียบปอน จะใบไข่ย้อยแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ ตื่นขึ้นมาก็เลาะตามสวนนะทำไปเรื่อยนะคะเพื่อนๆนะ กว่าจะได้ถ่ายคลิปเนาะ ถ้าทำไปเรื่อยไม่เริ่มต้นถ่ายมันก็ไม่ได้ถ่ายสักทีอะไม่ได้ลงมือสักทีนะเพื่อนๆนะ ก็โชคดีไปนะวันนี้อากาศมันก็ ครึ้มๆเนาะเพราะว่าฝนมันรินเนาะตั้งแต่เมื่อเช้าละ มันก็ไม่ดีไม่มีแดด ไม่งั้นจะได้ถ่ายคลิป แดดออก เอ้าโอเค ก็ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะก่อนที่จะ รับชมคลิปนะเพื่อนๆนะฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่ศรีรัตน์เนาะในการทำคลิปแล้วก็ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเนาะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ศรีรัตน์เนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆนะก็จะพามาอัปเดตเนาะพืชผัก ที่พี่ศรีรัตน์ปลูกไว้นี่แหละนะพอดีเมื่อเช้ามารื้อ ไอ้เจ้าแปลงผักบุ้งเพื่อนๆเลย ปลูกมาแล้วต้นมันไม่ค่อยสวยงามเนาะ พี่ศรีรัตน์ก็รื้อทิ้งไปเหลือเอาไว้ หนึ่งกระถาง นะรื้อทิ้งไป อันนี้ไอ้กะเพราเนาะกะเพรากับ อะไรนะเม็ดแมงลักเพื่อนๆเนี่ยที่พี่ศรีรัตน์เอายอดมาชำจำได้ไหม พี่ศรีรัตน์เอา กระสอบเนาะมา บังแดดไว้ นะคะมาบังแดดไว้นี่ นะ2 วัน 3 วันอันนี้พี่ศรีรัตน์ก็ เอาดินมาเติมเพิ่มเขาหน่อยเนาะเพราะวันนั้นรู้สึกว่าดินมันจะน้อยไปพอเรารดน้ำมันก็เลยยุบไปยุบไปเนาะ ก็เลยเอาดินมาเติม นะ แต่ก็ยังอันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะเพราะว่าเขาไม่เฉาเลย ที่พี่ศรีรัตน์เอากระสอบมาคลุมไว้เนาะ แต่ว่าก็จะคุม อยู่ก่อนนะเพราะรู้สึกว่าเขายังไม่แข็งแรงดีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุมไว้อีกสัก2 วัน นะ <coughs> พอดีพี่เสียมาเติมดินเนาะก็เลยต้องรื้อไอ้กระสอบออก นะ คุมไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันยังไม่แข็งแรง นะเพราะว่าถ้ามันโดนแดดจัดปุ๊บเดี๋ยวใบมันจะเฉาไป นะคะ อ่ะนี่ มาให้ดูอันนี้เนาะ มาให้ดูอันนี้ เริ่มมาแล้วนะแดดเนาะ จะทำซะจนสายเนาะเพื่อนๆ อันนี้พี่ศิรัตน์เอาอิฐเนาะเอาอิฐเนี่ย มาใส่ไอ้ตามกระถางต้นไม้เนี่ยเพื่อนๆนะ พี่ศิรัตน์ก็ลองดูเฉยๆเนาะ คือถ้าเราทำแบบนี้นะมันจะเป็นการป้องกันก็คือน้ำฝนนะมันชะลงตรงนี้เพื่อนๆนะ ชะลงตรงเนี้ยตรงๆเลย นะแล้วพี่ศิรัตน์ก็ บ้านพี่ศรีรัตน์มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนื้อที่มันแคบเนาะ น้ำฝนมันก็จะตกมาจากหลังคานี่ นะมันก็จะลงมาตามกระถางเนี่ยมันก็ชะ หน้าดินลงไปนะแล้วก็ไปโดนรากพืชนะ พี่ศรีรัตน์ก็เลยเอาอิฐเนี่ย นะ มา กัน นะเพื่อไม่ให้น้ำมันเซาะ นะเซาะหน้าดิน แต่ว่าพี่ศรีรัตน์จะทำแบบนี้แล้วเราจะลองเนาะลองก็คือใช้ ปุ๋ยชีวภาพของเราอะนะไปช่วยในการบำรุงดูซิว่าถ้าเราทำแบบนี้นะ พืชของเราเนี่ยมันจะงามไหม นะมันจะงามไหม อ่ะลองดูนะมันจะช่วยอะไรได้แค่ไหนเนาะ เพราะว่า คือพี่ศรีรัตน์ก็มีประสบการณ์ในการใช้อิฐใช้หินพวกนี้นะไปอุดตามร่องตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย อุดตามร่องพวกเนี้ยคือน้ำมันเซาะเนาะน้ำมันเซาะเพราะน้ำมันตกลงมาจากหลังคาเพื่อนๆนะเสร็จแล้วมันจะเซาะหน้าดินไปเรื่อยๆนะมันทำให้ดินเนี่ย เขาเรียกอะไรทรุดเนาะทรุดลงไป นะคะ พี่ศรีรัตน์ก็เลยลองเอาอิฐเนี่ยไปใส่ นะไปใส่ในกระถาง นะ ดูซิว่ามันจะช่วยได้แค่ไหน นะเพราะว่าเราไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชนะมันจะช่วยได้ไหมตรงที่ว่ามันไม่ชะหน้าดินแต่ถ้าเราเอาปุ๋ยใส่ นะพืชมันจะโตได้ไหม นะเพื่อนๆนะลองดูก็เป็นวิธีการแก้ไขเนาะ ก็ลองดูไปเพื่อนๆ ก็ลองดูเนาะเพื่อนๆดูอ่ะแดดมาแล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าแดดยังไม่มาเนาะตอนนี้แดดมาแล้ว เอ้ยนี่ อันนี้ออกดอกแล้วนะเดี๋ยวพี่จะเก็บ พันธุ์เขา นะ นี่ดู ที่พี่ศรีรัตน์ตัดไปเนาะเอาปุ๋ยมาใส่ นี่ นะ ไปดูต่อไปนะเพื่อนๆผักเม็ดนางรักมันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ ปักชำไว้มากแล้วอันนี้โหระพาเพื่อนๆนะติดแล้วนะนี่ ติดแล้วนะ พี่ศิระจะพาเพื่อนๆมาดูนี่ ไอ้ต้นคะน้านะเพื่อนๆนี่ อันนี้มันเป็นแขนงมันนะคะนี่ เป็นแขนงนะ ไอ้ที่ปุ๋ยน้ำเนาะที่มันเป็น ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยหมักเนาะ ปุ๋ยน้ำหมักขี้งัว ผสมกับไอ้ฮอร์โมนไข่เพื่อนๆ โอ้ยไปทำรสกันได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยดูดิ ใบเป็นมันเลย งามนะ มันดีมากนะเพื่อนๆนะปุ๋ยนะ ลองทำดูเพื่อนๆลองทำดูนะ นี่ต้นทุเรียนนะคะ เป็นไงล่ะ นี่ นะ ใส่ปลูกคงปลูกไข่ งามดีนะ ก็ เดี๋ยว อาจจะต้องเอาปูนขาวมาใส่เพิ่มเนาะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ใบไม้นั่นก็ยังไม่ หมดไปเลยทีเดียวนะนี่ จะลองดูเนาะเพื่อนๆ <coughs> ก็จะลองเลี้ยงดูเนาะแบบที่เราไม่ใช้ เคมีอ่ะเพื่อนๆนะ ลองดู จะได้ไหม นะ รอดก็โอเค ไม่รอดก็เอาใหม่ นะ เพราะว่าเราอยากปลูกไง ให้ได้สักต้นนึงเลี้ยงได้แบบโตได้สักต้นนี้ถือว่าเรามีประสบการณ์แล้วนะเพื่อนๆนะ เนี่ย เราก็จะได้ปลูกได้ โตได้สักต้นหนึ่งเนี่ยโอ้ยถือว่าเรามีประสบการณ์และประสบผลสำเร็จนะ เราก็ใช้วิธีนี้แหละนะไป ปลูก นะ เพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็เกิดมาก็ยังไม่เคยปลูกนะทุเรียนเนี่ย <laughs> เกิดมายังไม่เคยปลูก ลองดู ว่ามันจะได้ไปถึงไหนเนาะ โตไหม ถ้ามันโตแสดงว่าเราก็ มีประสบการณ์ในการปลูกแล้วนะ จาก1ต้นก็อาจจะเป็น10ต้น20ต้นนะ ประมาณนั้น ลองไป แต่มันมี2,000นะมีอันนี้หมอนทองกับพวงมณีนะ พวงมณีนี่ ต้นเขาจะยาวเนาะ สูงสูงดีจังเลย แปลก แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไงแต่พี่สังเกตดูว่า คือ โคนเขาเนี่ยจะยาวกว่าไอ้หมอนทอง เนี่ย หมอนทองโคนเขาจะ เตี้ยกว่านะ ไม่รู้ยังไงเพื่อนๆนะดูต่อไปพี่ไม่กล้าสรุปให้หรอกเนาะ เพราะว่า พี่ไม่เคยปลูก <coughs> ก็ดูไป เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะ ก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะงามได้แค่ไหนนะเพื่อนๆนะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย ใบมันอ่อนเนาะ นี่มะเขือ ไอ้ขี้กา ก็ติดลูกอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่า ก็ดูไปเนาะเพราะว่าพี่ศรีแล้วก็ มาดูแลเขาเรื่องเพี้ยเรื่องอะไรเนี่ย โอ้โรคพืชเนี่ยเยอะจริงๆนะช่วงหน้าฝนเนี่ย สุดยอดเลยนะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวจะมาเก็บแล้วนะเดี๋ยวจะมาเก็บแล้ว วันนั้นก็แกงเขียวหวานไปแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะมาเก็บแล้วนี่ เป็นไงได้พันแล้วดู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 นะลูกเริ่มเลยเพื่อนๆเออ เดี๋ยวเก็บไปทำพันธุ์ดีกว่าเนาะ นี่เก็บไปทำพันธุ์ นะคะ ได้แล้วนะ เขือเปาะ เขือเปาะเขือเปาะ รอติดตามชมนะคะ กระเจี๊ยบเพื่อนๆออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว อ้าวนี่ไงเขาออกดอกแล้วนี่ถั่วผี นี่ แต่ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพื่อนๆก็มาดูนะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เพื่อนๆดูเฉยๆถ้าเขาออกฝักออกอะไรแล้ว พี่เสียแล้วก็คงจะไม่ได้เก็บเขาไว้หรอกเนาะ เพราะว่า มันไม่มีที่จะปลูกเยอะแยะนะถั่วผีเนี่ยถ้าเราจะปลูกกินปลูกเยอะต้องปลูกเยอะๆ นะ งามไหม แป๊บเดียวเนาะ ถ้าตรงอากาศก็ดีๆนะเพื่อนๆนี่ผักเป็ดนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ศรีเราจะ เอากระถาง มาใส่ ปลูกเพิ่ม เนี่ยมันเป็นใน มะเขือม่วงหรือเปล่า เนี่ย แมงกินใบซะ น่าจะเป็นมะเขือม่วงอ่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เหมือนกัน รอนี่แหละเขาออก เขือเปราะมะเขือม่วงก็ไม่รู้ นี่ ดูไหมเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เอา นี่นะคะเพื่อนๆ นะ อันนี้ก็คือ จาก เดี๋ยวพี่ศรีเราจะให้ดูตรงนี้เนาะมันจะได้เห็นชัดๆนี่ อันนี้ก็คือตัวเถาเนาะเถาของ ตำลึงนะเพื่อนๆนะ นี่ ออกรากเห็นไหม นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกเถามาชำนะเพื่อนๆเอาเถาที่มันแก่หน่อย นะอย่าง เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยชำก็ติดนะเพื่อนๆเนี่ย ชำติด นะถ้ามันอ่อนไปมันก็อาจจะไม่ติด นะคะ นะเอาให้มันแบบประมาณนี้แหละประมาณเนี้ยตัดขนาดนี้ นี่ตัดประมาณนี้นะแล้วชำลงไปให้ตรงเนี้ยมันจมดิน นะมันก็จะออกรากแบบนี้เห็นไหม นี่ ดูตรงนี้ เห็นไหมนี่ ออกราก เห็นว่า นะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะเพื่อนๆ ปลูกไว้เหมือนเดิม ก็ ชัวร์นะเพื่อนๆว่าเขาได้จริงๆนะ ก็ประมาณนี้แหละ ตัดให้มันเถามันแก่นิดนึงนะเพื่อนๆนะมันก็จะได้ ออกราก อันนี้ใช้เวลาประมาณ น่าจะอาทิตย์กว่าๆเนาะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ง่ายดี ค่อนข้างมั่นใจเนาะ เพราะจากเมล็ดมันก็อาจจะแบบ ช้าไหม เพราะว่าถ้าเป็นเมล็ดมันก็ไหนจะเสี่ยงเนาะมาลงแมลง เอาไปกิน ถ้าใช้เถามันอาจจะไว ดู ขาพี่ศิรัตน์ งามดีบ่ นี่ดิ อยู่ในร่มเพื่อนๆเอ้ยไม่เขียวเลย มันต้องโดนแดดเนาะเดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวจะเอาออกมาให้มันโดนแดด มีหลายอย่างเนาะเพื่อนๆเนี่ยสงสัยพวกนี้ก็เหมือนกันนะ อยู่ในร่มไม่ดีเลย บ้านพี่ศิรัตน์ส่วนมากมันก็จะร่มง่ายเพื่อนเอ้ย ประมาณนี้แหละ เอ้าแค่นี้ดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆเอ้ยวันนี้ มีแต่อัปเดตเนาะ อัปเดตให้ดู พืชผัก ที่เราปลูกไว้ ยอดบวบนะคะเนี่ยบวบ มะละกอพี่นะ แต่พี่ก็เริ่มจะสงสัยแล้วล่ะนะคะ เพราะว่า ยอดเขาอ่ะมันจะอั้นๆนะ แล้วก็ถ้ายอดมันอั้นๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ ดูท่าทางไม่รอดหรอก ถ้ายอดมันอั้นแล้วอ่ะระบบรากมีปัญหาเนาะ ถ้ายอดเขาอั้นแล้วเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็ รากเน่า เนี่ย ยอดเขาเริ่มมีปัญหาแล้วเพื่อนๆเนี่ย เพราะฝนมันตกถี่เพื่อนๆเอ้ยดูดิ กำลังติดลูกเลยนะคะ ถ้ายอดมันอั้นมันไม่ยืดนะเพื่อนๆรากมีปัญหา ทำใจ เนาะ ไม่พูดไง เอาไว้แค่นี้นะคะไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ